สวัสดีค่ะ ทุกคนคะวันนี้เมย์จะพามาทำ Face Shield กันค่ะ จะได้ป้องกันไวรัส COVID-19 ไปในตัวด้วย วิธีการทำจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ และสำหรับอุปกรณ์ของเราในการทำ Face Shield มีดังนี้ค่ะ อย่างแรกนั่นก็คือแผ่นใส A4 และอย่างที่ 2 ค่ะนั่นคือยางยืด อย่างที่ 3 ฟองน้ำ 4 แม็กซ์และสุดท้ายกระดาษ 2 หน้าจ้ะโดยวิธีทำก็มีดังนี้นะคะ เราจะตัดกาว 2 หน้า แปะลงบนแผ่นใสนะคะ โดยเหลือพื้นที่ข้างๆไว้ประมาณ 1 นิ้วละกันนะคะ หลังจากแปะกาว 2 หน้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ตัดตัวฟองน้ำนะคะ ประมาณกาว2หน้าที่เราตัดไปนั่นแหละ นี่แล้วก็ปิดทับลงไปเลยค่ะ กดให้แน่นๆหน่อยนะคะ และขั้นตอนต่อมาค่ะยางยืดที่เรามีนั้นติดลงไปตรงนี้ค่ะ โดยเราจะทำการใช้แม็กนะคะ แม็กไป และนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ Face Shield นะคะ ไว้ใส่เวลาออกไปข้างนอก หรือว่าใครอยากจะทำไว้ให้คุณพยาบาลคุณหมอเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเมย์ลองใส่ให้ดูดีกว่าว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยใส่แล้วเป็นยังไง นี่เป็นไงพิวพิวพิวแค่นี้นะคะก็ช่วยกันนะคะทำ Face Shield กันไว้ให้คนในครอบครัวหรือว่าไว้ให้ตัวเองใช้เนี่ยเวลาออกไปข้างนอกก็สะดวกเหมือนกันเลยค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ